แล้วยังไงไหลคลิป ปรับเรียบร้อยดูเวเลส แล้วยังไงไม่ถึงว่ะฮึบ นี่ไงเรียบร้อยตาย ทำให้มันติดคลิปไวขึ้นนะฮะเรียบร้อยไงจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้ <laughs> มับพันเก้าสวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นหยานทันจิโร่ให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะฮะวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้เรามาเล่นเป็นตำแหน่งของ jungle นั่นเองนะครับก็เป็น skin ทันจิโร่เหมือนเดิมเพราะว่า ไอ ดี หลักผมไม่มีทันจิโร่เพราะฉะนั้นผมก็เลยมาเล่น ไอ ดี นี้นั่นเองนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเห็นแบบผมเล่นทันจิโร่ก็คือว่าผมยังไม่ได้เล่น ไอ ดี หลักนะฮะเล่น ไอ ดี นี้และผมอาจจะเล่น ไอ ดี นี้บ่อยด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะมันมีทันจิโร่ผมขอแนะนำเพจขาย ไอ ดี เกม ROV ที่มี skin rare rank สูงเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี และเพจนี้ยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นเออแล้วก็ rank rank ใกล้ๆเคียงกับอ่า ไอ ดี หลักผมนั่นแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะฮะก็ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวรอ skin ทันจิโร่เข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยเติมใส่ ไอ ดี หลักแล้วเราก็ไปเก็บเม็ดส้มกันโอเคฮะอันดับแรกก็ ทำเป็นอ่า skill stack ฟ้าก่อนนั่นเองครับผมแล้วก็ผมจะออกเป็น เหมือนเดิมนะครับผมดาบคริอ่า rune นี้ต้องเล่นเป็นดาบครินะฮะถึงจะโหด ถ้าไม่เล่นเป็นดาบคริมันจะไม่เก่งผมลองแบบดาบแดงละไม่โหดนะฮะ rune นี้นะแต่ถ้าใส่พวก rune เจาะร้อย rune อะไรอย่างเงี้ย ดาบแดงจะโหดกว่านะครับผมแต่ถ้าใส่ rune คิ rune อ่า Rampage สามสิบหกเนี้ย ก็คือมันจะโหดกว่าใส่ดาบคิมันจะเก่งกว่านะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้ไงว่าพี่ออกดาบคิมันคุ้มเหรอมันอะไรยังไงซึ่งผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากเฉพาะตัวหยานนะเพราะตัวหยานมันคุ้มมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าหยานเนี่ยเวลาเปิด ulti มันเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าบวกมูลาด้วยเนี่ยจะเป็นเจาะเกราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าใช้พลังแฝงอ่า duel เนี่ยดับปักเนี่ยมันจะเจาะเกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจาะเกราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าติดคิแท้งก็คือติดคิแรงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันโดนเจาะเกราะไปค่อนข้างเยอะ นะฮะไม่เหมือนแบบว่าคือระบบเกมมันจะแบบแบบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราคิใส่ carry มันจะแรงอ่าแต่ถ้าเราคิ ถ้าเราคิใส่แท้งมันจะไม่แรงถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็นหยานเนี่ย พอเราใส่ Rampage มาเนี่ยมันจะแรงทั้ง carry ทั้งแท้งเลยเพราะว่ามันเจาะเกราะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันเวลาติดคิเนี่ยมันจะแรงกว่าปกติเยอะอยู่แล้วนะฮะคือแรงมากนะครับผม อ่าไม่เชื่อลองเอาตัวอื่นตัวอื่นที่ไม่มีเจาะเกราะไปติดคิดูนะฮะ ไปตีใส่แท้งกับตัวหยานเนี่ยติดคิ ตีใส่แท้งเนี่ย damage มันจะต่างกันเยอะมากนั่นเองนะครับผมอ่าเผื่อแบบใครไม่รู้ไงว่าแบบว่าทำไมถึงใส่ Rampage มาอะไรอย่างนี้ไงเออประมาณนี้ ถ้าผมพูดก็ท่านผู้ชมอาจจะงงแต่ลองไป test damage เอาดูก็ได้นะครับผมอ่าลองไป test damage เอาดูก็ได้นะฮะ ไปตอนนี้มีเหมือนจะมีนัวแล้วฟ้าฟ้า เรียบร้อย first blood เปิดติกาซีซี เฮ้ย โอเคดีนะมี Recovery Plus โอเคงั้นอย่างนี้เราได้มังกรเลย ก็จะเหมือนเกมเร็วนะเนี่ยเพื่อนพาเล่นเพื่อนพาเล่นเกมเร็วจัด มีใครจะเอามังกรกับผมไหม ผลิต โอเคกลับไปฟาร์มต่อเพื่อนเล่นได้ด้วย มาจากเกาะเล็กมาฮะ จริงๆแล้วอ่า ถ้าอยากเล่นเป็นฟาร์มเนี่ย เอาเป็นพลังแฝงไอ้นี่มาก็ได้นะครับสีเหลืองสีเหลืองมาก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นเพราะว่ามันได้เจาะเกราะ อ่ามันได้มันได้เจาะเกราะแต่ถ้าเป็นพลังแฝง Recovery Plus เนี่ยมันมันไม่ได้เจาะเกราะนะฮะมันจะฟาร์ม อ่าฟาร์มไม่เร็วเท่านั่นเองนะผมเออแต่ว่ามันได้เรื่องแบบ team fight มาไง team fight เรากด Recovery Plus ในวง fight ได้ตอนต้นเกมเพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีตัดเลือดใช่ไหมกด heal ก็ได้อยู่แล้วหกร้อยนะฮะเลือดเด้งมาหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยเออมันสวนได้มันอะไรได้นะครับ มีประโยชน์นะฮะ แต่ late game แต่ late game เจาะเกราะแทบไม่มีผลเลยถ้าเล่นเซตนี้นะเออถ้าเล่นมูลาแล้วก็เป็นดาบปักนะ เจาะเกราะมีผลน้อยมากนะครับผมแต่ถ้าใครเล่น Devil เจาะเกราะก็ยังโหดอยู่นะฮะเพราะว่ามันยังเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้มันเก้าสิบห้าผมพูดอะไรงงไหมเนี่ยไม่งงเนาะ <laughs> เออ ประมาณนั้นประมาณนั้น คืออย่างนี้เป็นตัวละลายแท้งชั้นดีเลยนะครับผมถ้าใช้พลังแฝงนี้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีแท้งว่ะ แต่ผมว่าตอนนี้ก็เปิ๊บเก็บ stack หนึ่งไว้แล้วก็สไลด์สองที อ่าประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเล่นมาเนี่ยเฮ้ยยำกระหม่อม ยังไง อืมไม่ได้ว่ะมันเยอะเกินตรงกลางโอ้ยิงโดนด้วย ยิงโดนด้วยยิงโดนด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าเดี๋ยวผมจะลอง อ่า เดี๋ยวผมจะลองพลังแฝงแบบสีเหลืองไหมท่านผู้ชมดูนะแต่ผมว่าพอพอเราเริ่มฟาร์มไปสักนิดนึงแล้วแบบเนี่ยประมาณเวลเท่านี้มัน
ป้อมเลนของเรา
ผมว่ามันก็ไม่แตกต่างมันก็ฟาร์มเร็วเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไม่รู้อะแบบมันแค่ต้นเกมเฉยๆอะ ซึ่งอย่างมันไม่ใช่ตัวต้นเกมอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใช้พลังแฝงสีเหลืองมาก็ ก็ work นะก็คือเอามาฟาร์มต้นเกม โอ้ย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 โดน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  แต่ผมยังชอบอ่า Recovery Plus มากกว่าว่ะ สำหรับตัวหยาน เพราะมันเป็นตัวที่เข้าไปในวง fight ไงเพราะฉะนั้นพอมี Recovery Plus มันทำให้เรายืนใน fight ได้จึงนึงอ่ะ อืม มันไม่เหมือนตัวพวกนาครอสอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในวง fight นานไง ก็เลยต้องเอาแบบพวก burst damage แรงๆมานาคอสก็เลยต้องใช้แบบพลังแฝงสีเหลืองจากเกราะ แต่พอเป็นหยานเนี่ยมันมันอยู่ในวง fight นาน เพราะฉะนั้นมี Recovery Plus มันก็จะช่วยให้เราแบบรอดตายได้มากขึ้นนะฮะมานั้นแหละที่ผมคิดนะ ส่วนใครอยากใช้สีเหลืองก็ไม่เป็นไรนะฮะ จากเกราะแรงต้นเกม อืม ได้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกัน ไปตอนนี้ผมก็จัดเลย หมับเรียบร้อยติดคลี บอกเลยว่าคีแปดเปอร์เซ็นต์นี่ คีบ่อยนะครับผมจะบอกไม่ให้ <laughs> คลีบ่อย แล้วผมเอาถุงมือคีมาด้วย ตอนนี้ผมก็เป็นคีสิบหกแล้ว ผมเอาถุงมือมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้
ออกถุงมือเล็กมาแล้วต่อไปก็โอมิอาร์ม มูลาหลักคลีเหมือนเดิมฮะ ออกของแบบ ตามรูปเกมก็ได้นะเออถ้าเจอตัวเวทเยอะก็ออกแบบการเวทมาหน่อยก็ได้นะครับผม แต่หลักๆก็คือมีดักคลิโอมิอาร์มมูลานะฮะ สามชิ้นนี้จะทำให้เก่ง มาแต่ถ้าเล่นเป็น offlane เนี่ยยิ่งโหดกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่ามันออกแบบ full damage ของทงของแท้งอะไรได้ถ้ายังไง แล้วยังไงไหล creep ปรับเรียบร้อย double kill เกมไวจัดเลยว่ะท่านผู้ชม ไปลุย let's go let's go ฮึบเอื้อ คือพอมันเป็น rune Rampage เนี่ย เวลาติดพลังแฝงดาบปักเนี่ย ตีแท้งนี่เข้า สองพัน กว่าเลยนะ <laughs> สองสามพันได้เลย ถ้ามีดาบแดงนี่ สามพัน ชัวร์นะฮะ แท้งนะ <laughs> carry ไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้โห โคตรแรง carry ไม่ต้องพูดถึงนะ แรงมาก นี่ดูเวเลส ดูเวเลส ดูเวเลส ไม่เปิด ulti ด้วย ดูเวเลส ดูเวเลส เรายังไง ไม่ถึงว่ะ ฮึบ นี่ไง เรียบร้อยตาย <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยลิง เกือบแล้ว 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 เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พลังแฝงดาบปักเนี่ยมันดีตรงที่ว่า เวลาเข้าไปในวงไฟพอมันครบสิบ stack มันเร่งมันเด้งเลือดด้วยไง เออ มันเหมาะมากนะฮะ มันเด้งเลือดด้วย และตัว skill มันก็เด้งเลือดด้วย แล้วก็มี Recovery Plus เด้งเลือดอีก นะฮะ คือถึงจะเล่นสาย damage ล้วนมันก็อยู่ใน fight ได้ค่อนข้างนานนะ ถ้ามีของแท้งสักชิ้นหนึ่งนี่คือลำลำทั้งลำแรงทั้งถึก นะฮะ กัน damage ด้วย skill สองตัวมันโกงอะ่ะ เออ แต่ผมลองไปเล่น rune เจาะร้อยแล้วแบบ ผมเล่นไม่ค่อยถนัดยังไงไม่รู้ว่ะมันเหมือนมันไม่แรงอ่ะมันเหมือนมันแบบ มันตีไม่ตายแล้วเราก็ไปลำลำลำแล้วมันก็หนีหมดละ เออประมาณนั้นอ่ะมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบพอหยามันเข้าไปลำเปิด ulti ปุ๊บปุ๊บศัตรูมันก็หนีแล้วไง เออแล้วแบบ damage เรามันไม่คีไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบศัตรูมันหนีได้เออประมาณนั้น damage มันปิดไม่ไวไง แต่พอเป็น rune คีเนี่ยพอติดคีบึ้มบั้มลำสองทีตายละ นี่ไง เฮ้ย นี่ไง ฮึบฮึบมับโอ้ย สองพัน เอ้ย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  เออแล้วก็ rune ตรงกลางผมใส่ทอนมาสองเม็ดนะฮะเพื่อได้คีไว้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้มันเป็นแปดแหละ เออแต่มันไม่ใช่ว่าแบบใส่มาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใส่มาทำไมพี่ มันเหมือนไม่มีประโยชน์เลยนะจริงๆมันมีประโยชน์อยู่นะมันมีบวกเลือดมาร้อยยี่สิบนะ เออเลือดมาร้อยยี่สิบไอเลือดร้อยยี่สิบนี่มัน มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับเลือดร้อยยี่สิบเนี่ย max เลือดเพิ่มขึ้นมาอีกร้อยยี่สิบ ก็กันกันแบบ กันต้นเกมอ่ะเวลาแบบมีคนตีแบบเข้าร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเออมันก็ยังกันได้หนึ่งทีนะฮะจะบอกให้ <laughs> ยิ่งเล่น offlane ยิ่งมีประโยชน์เลยนะแต่พอเล่นป่าเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ก็ มันก็โอเคอยู่ นะครับผมเป็นคีแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันติดคีบ่อยขึ้นนะฮะเรียบร้อยไงจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้ <laughs> มับพันเก้าโอ้โห my god ยิ่งของนำนะ ยิ่งของนำนะอือหือกระจุย คือหยานน่ะเวลาแบบโจมตีโจมตีตรง stack เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะไม่ใช่โจมตีปกตินะเดี๋ยวเป็น stack ส้มแล้วแบบกระโดดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะแรงขึ้นแล้วก็ skill ทุบมันก็จะแรงขึ้นเพราะฉะนั้นมันไอ้ skill ตัวเนี้ยมันติดคีได้ไง เออ ประมาณนั้นประมาณนั้นตรงนี้ยังไงอ๋อเวเลสเวเลส มี skin ทันจิโร่นี่มันพลิ้วจริงเมื่อไหร่ทันจิโร่จะเข้านะผมจะซื้อ <laughs> ผมจะเติมซื้อเลยทันจิโร่แล้วเราจะไปไต่เม็ดส้มกัน ส่วนถ้าใครบอกว่าพี่ใส่โทนมาสองเมตรแล้วมันวิ่งช้า เออมันก็วิ่งช้ากว่าสิบเมตรอยู่แล้วแต่มันนิดนิดหน่อยนิดหน่อยเองนะเออ นิดหน่อยเองนะ จะใส่แรมเพจสิบก็ยังไงอยู่อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้แล้วผมลำหมดแต่ไม่ได้สักคิว What
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออจะใส่แรมเพจสิบเมตรแล้วก็เป็น assassinate หมดแบบเป็นคีเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันก็จะอัตราคีน้อยไปไงเอามาสักแปดดีกว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของ rate เออประมาณนั้นประมาณนั้น เอาไปเรียบร้อยเอาลิงลิง โอ้ เรียบร้อยตายเลย จบเลยวะเนี่ย หมดทีมเรียบร้อยจบเลย <laughs> จบแล้วเหรอ จบไวจัด อ่าตอนนี้ก็แปดดาวนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะดูแต้ม สี่พันสี่ร้อย นะผมก็โอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย